สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 23 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์แล้วนะครับ ตั้งใจทำหน้าที่การงานของตนเองให้ดีนะครับผม รักษามาตรฐาน ในการเลิกพนันของตนเองนะครับ ใครที่ยังเลิกไม่ได้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ เอาให้ได้ คนเล่นพนันเนี่ยมีโอกาสเลิกพนันได้ทุกวินาทีนะครับ อยู่ที่ว่าพวกเรา จะได้เวลาตอนไหน ผมย้ำเสมอนะครับ ในนาฬิกาชีวิตของพวกเราทุกคนเนี่ย มีเหมือนกันหมดคือ 24 ชั่วโมง ขอให้เราเข้าใจนะครับ เวลามันเดินผ่านไปในแต่ละวันเนี่ยเร็วมาก คนที่บ้านของเรานะครับ วันหนึ่งเขาก็มีความหวังอยากให้เราประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วตัวเราล่ะครับ อยากให้คนทางบ้านภูมิใจในตัวเราไหม ใครที่มีเงินอยู่ใน user ของเว็บพนันตอนนี้ก็คิดดีๆนะครับ ลองหลับตาแล้วก็ฝันไปถึงบ้านตัวเองนะครับ ว่าถ้าทุกบาททุกสตางค์ของเราเนี่ย เราไปเล่นพนันเนี่ย มันสามารถซื้อของเข้าบ้านนอกของเราได้มากน้อยขนาดไหน ปลากระป๋อง ผงชูรสมาม่าหรืออย่างอื่นอีกมากมาย มันเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับ คุณค่าของมันมีประโยชน์มาก ถ้ามันอยู่กับบ้านนอก อยู่กับเราเราอาจจะไม่เห็นค่าอะไรหรอกนะครับผม เราก็แค่กิน แค่รับรสอร่อยบ้าง ไม่อร่อยบ้าง ก็แค่นั้น แต่ถ้ามันไปอยู่ในบ้านนอกของเรา มันก็จะกลายเป็น สิ่งที่มีค่าขึ้นมาทันทีนะครับ นั่นแหละ เงินที่เราเล่นน่ะ ถ้าเราลองกดออกมาจำแนกแยกแบ่งอ่ะ มันต้องได้ของสิ่งเหล่านี้แน่นอนนะครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มันก็มีน้องผู้ชายคนหนึ่งนะครับ คือโทรมาหาผม ก็บอกว่าผมหมดแล้วครับพี่อ๊อฟ ไม่เหลืออะไรในชีวิตแล้ว หมดไป 80,000 กว่าบาท รวมหนี้ที่เคยเล่นมาหรือเงินเก็บของตัวเองก็เกือบล้านนะครับ นั่นแหละก็คือการพนันบาคาร่าอีกเหมือนเดิม ผมก็เลยบอกกับน้องว่าไม่เป็นไรครับ มันหมดแล้วก็ขอให้มันหมดไป อย่าไปเครียดเลย อย่างน้อยเราก็ได้รู้จักพี่ แล้วก็โทรมาหาพี่ ถ้าเราทำตามพี่ หรือฟังคำแนะนำจากพี่ในอนาคตชีวิตของเราอาจจะดีขึ้น น้องมันก็บอกว่าพี่ด่าผมได้เลย ผมเคยแสดงความคิดเห็นในช่องของพี่ว่าการพนันมันโกงยังไง หรืออะไรอีกหลายๆอย่าง ผมก็บอกว่าพี่ไม่ซ้ำเติมใคร มันเป็นเพราะความไม่รู้ของเรานั่นแหละ แต่วันนี้เราเห็นอะไรแล้ว เราหมดแล้ว เรามืดมนแล้ว เราก็จงตั้งใจและปฏิญาณตนว่าต่อไปเราจะขอเป็นคนดีอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็รู้จักคุณค่าของเงินมากขึ้น ผมก็บอกกับน้องเสมอว่า นี่แหละที่ทำให้ผมออกมาทำคลิปนะครับ มีหลายคนล่ะ ที่ยังไม่รู้ว่าการที่เจ็บจากพนันออนไลน์ การที่หมดจากพนันออนไลน์มันเป็นอย่างไร สะท้อนให้ทุกคนได้เห็นกัน พูดให้ทุกคนได้ฟังกัน มีสาระบ้าง ไม่มีสาระบ้าง แต่พอถึงท้ายสุด ถ้าทุกคนหมด มันมีสาระแน่นอน ก็เหมือนอย่างน้องที่โทรมาหาผมนั่นแหละ ชีวิตมันต้องเดินหน้าต่อไปครับ ถ้าเรามัวแต่นอนอยู่ มัวแต่เศร้าโศกอยู่กับเงินทองที่เราเสียไป มันก็ไม่ได้อะไร จะไปสวดมนต์ขอพรภาวนา ให้เงินในบัญชีของเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมมันก็เป็นไปไม่ได้ ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็ต้องเป็นการสร้างอาชีพนะครับ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท เมื่อก่อนเราเล่นพนันเคยโอนเงินเข้าบัญชีเรามีแต่หลักพันหลักหมื่น แต่วันนี้เราลงทุนทำงานใช้ร่างกายของตนเองทำงาน ได้เงินเข้าบัญชีหลักร้อยก็ไม่เป็นไร ขอแค่เราอย่าดูหมิ่น เงินแม้มีประมาณน้อย แล้วถ้าเราลงมือปฏิบัติไปเรื่อยๆครับ ไปเป็นเดือนเป็นปีเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องได้อะไรมากกว่านั้น ถ้าเราคิดจะเลิกพนันจริงๆ ถ้าเราคิดจะไม่ยุ่งกับมันจริงเราต้องเปลี่ยนโหมด ไปอยู่กับสายงาน ไปอยู่กับสายอาชีพ ที่มันจะทำให้เรามีคุณภาพ ชีวิตที่ดีนะครับ ตื่นตอนเช้า เราเคยจับโทรศัพท์เข้าไปเล่นพนันออนไลน์ เราก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ตอนเช้า เราก็ อาจจะดูสิ่งบันเทิงใจก่อนเพื่อความแก้เครียด พอไปถึงที่โรงงานเมื่อก่อนเราเคยสนทนากับกูรูสายพนันทีนี้เราก็ ไม่สนทนาแล้วเราก็ไปถาม พี่ๆน้องๆที่อยู่ในละแวกนั้นว่า ใครพอจะมีอาชีพเสริมทำบ้างหรือก็ขาดคนไหมเราก็ไปร่วมแจมกับเขานะครับ อย่างที่ผมเคยบอกคบคนพาลพาลไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะครับนั่นแหละ ถ้าเขาขาดคนก็เสนอตัวเข้าไปเลยนะครับ แล้วคุณจะเข้าใจอะไรมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเรา ดำเนินชีวิต ในแต่ละวัน ด้วยการทำงานแล้วมีสายอาชีพ ความสำเร็จเนี่ยมันมาหาคุณแน่นอน แล้วคุณก็จะเลิกพนันได้ไวมาก เพราะคุณเคย เป็นมาก่อน เคยเจ็บช้ำมาก่อนคุณจะเข้าใจทุกอย่าง ผมพูดไม่ได้โกหกทุกคนนะครับ ผมพาใครเลิกพนันแต่ละคนที่เขาเลิกได้ขาดเขาก็มีอาชีพ เสริมทำกันอย่างนี้แหละ คุณไม่เคย ลำบาก คุณไม่เคยร้อน คุณไม่เคยทำงานหนัก มันก็ไม่แปลก ว่าเวลา คุณมีเวลาว่างคุณก็เล่นพนัน แต่ถ้าคุณได้มาลำบากได้มาทนร้อนหรือขายของตามตลาดนัด หรืออย่างอื่นอีกมากมายที่มันทำให้คุณได้เงิน นั่นแหละมันจะเข้าใจ เรื่องเงินมากขึ้น เวลาเราจะโอนไปให้เขา หรือ เราจะไปใช้จ่ายอะไรอ่ะเราจะศึกษาเป็นอย่างดีเลย เพราะเราเห็นนะ มันได้มาด้วยความยากลำบากใช่ไหม นั่นแหละ ผมอยากให้ทุกคนน่ะมีความคิดอย่างนี้ ใครเคยใช้จ่ายอะไรสุรุ่ยสุร่าย เคยไปกินอาหารแพงๆเคยไปช้อปปิ้ง หมดเงินในบัญชีเยอะ พอถ้าเรามีอาชีพเสริมเราได้ รู้จัก กับ การงานของเรา เราก็จะ เข้าใจ ว่ามันจำเป็นไหม ลดได้ก็ต้องลด เพื่อเราจะได้มีเงินเก็บ บางอย่างอ่ะประสบการณ์ในการเลิกพนันมันก็เป็นบทเรียนสอนเราเหมือนกันนะ แล้วมันจะเป็นบทเรียนที่จะทำให้เราไปสอนคนอื่นได้ หลายคนแล้วครับ ที่มีพฤติกรรมเที่ยวเตร่ กินเดือนชนเดือนแต่พอมาติดพนันก็หมดแล้วก็ ทำการเลิกพอมาเจอผมก็แนะนำให้เปลี่ยนพฤติกรรมอะไรทุกอย่าง แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จนะครับก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ไปสู่โหมดใหม่ เขาก็เป็นคนใหม่แล้วก็มีอนาคต ที่ใหม่กว่าเดิมคือสดใส ส่วนไอ อดีตที่เคยผ่านมาก็ปล่อยมันไปตามแม่น้ำนั่นแหละครับผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ แต่อยู่ที่ว่าพวกเรา จะลงมือทำกันหรือเปล่า ขอให้สมองของเราเนี่ยอย่ามีเรื่องพนันอยู่ในหัว ทำอะไรก็แล้วแต่ให้ตัวเองนะวุ่นวายนะครับ ทำยุ่งๆให้มันลืมไปในแต่ละวัน ยิ่งถ้าขายของตอนเย็นได้ยิ่งดีผมอยากให้ทุกคนทำอย่างนี้มาก บางคนก็บอกว่าพี่อ๊อฟหนูก็กลัวขาดทุนพี่อ๊อฟครับผมก็กลัวขาดทุน ไม่เป็นไรถ้าเราลงทุนน้อยๆ หลักร้อยหรือหลักพันต้นๆลองเสี่ยงดูก่อนไหม เมื่อก่อนเราเคยแทงบาคาร่าไม้ละหมื่นไม้ละ 6-7 พัน มันกินเราเราก็บอกว่าไม่เป็นไร แต่วันนี้เราไปลงทุน ทำสายอาชีพในสิ่งที่เรารัก ลองก่อน ลงมือทำก่อนแล้วก็ไปหาความรู้ ดาบหน้าเอา เดี๋ยวมันจะมีผู้รู้เขาจะมาบอกเราว่า น้องขายอย่างนี้มันไม่ดีนะ หรือเราต้องปรับเปลี่ยนอะไรอีกหลายๆอย่าง นั่นคือเขาแนะนำเรานั่นคือ เพื่อนใหม่ ที่เป็นของขวัญให้กับตนเองเห็นไหม ทีนี้เราก็ได้เทคนิคได้ประสบการณ์ อะไรอีกหลายๆอย่าง มีเพื่อน คุยสนุกเฮฮา เหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียว คนในตลาดอะน้อยที่ไหนนะครับถ้าเรารู้จักพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาดอะ ผม จะบอกเลยว่าดีไม่ดีเนี่ย เราไปซื้ออะไรเนี่ยเขาไม่เอาเงินเรานะครับ เราก็แลกเปลี่ยนกันเนี่ย มันได้น้ำใจมันได้อะไรหลายๆอย่าง แล้วถ้าคุณนอนโศกเศร้าอยู่ที่ห้องแล้วคุณไม่ได้อะไรเลยเนี่ย มันจะมีใคร มาซื้อให้คุณกิน มันจะมีใครแนะนำคุณได้ เงินในบัญชีของคุณมันก็อยู่เหมือนเดิม นี่แหละครับ นี่คือวิธีเลิกพนันที่ไวที่สุด หรือใครยังไม่มีเงิน แต่มีเงินเดือนในการทำงานก็เก็บหอมไปก่อนแล้วก็ศึกษา ช่องทางในการทำมา หากินก่อนนะครับ เรามีความรู้ด้านไหน เราชอบอะไร เราก็ค้นหาความเป็นตัวเองให้เจอ พอมีทุนหน่อย ไปเลยครับ อย่าไปรอช้า สู้ เพื่อตัวเราอีกสักครั้งหนึ่ง เปลี่ยนโหมด ให้ตัวเองอีก สักครั้งหนึ่ง ลองวัดใจ วัดการกระทำของตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งว่ามันจะไปในทาง ไหน ผมคิดว่าถ้าทุกคนอดทนมานะสู้ ไปในทางที่ดีอย่างแน่นอน ผมแนะนำคนมาทั้งหมด13คน ให้เปลี่ยนโหมดไปหาสายอาชีพดีทุกคนเลย แล้วก็สู้กันทุกคน แล้วก็มีเงินมีทองกันนะครับผม มีคนหนึ่งผมยกตัวอย่าง ให้เลยก็ได้น้องออย น้องออยเนี่ยเป็นคนที่ชอบเดินช้อปปิ้ง ชอบซื้อเสื้อผ้ารองเท้านี่แหละ วันหนึ่งได้มาติดสล็อตกับบาคาร่าหมดเงินไปประมาณ 400,000 ถึง 500,000 บาท ก็มาเล่าประสบการณ์ให้ผมฟังแบบร้องไห้เสียใจนะครับ ไม่น่าเลยอะไรประมาณนั้น ผมเองก็ได้โทรหาน้องออยว่าเราต้องเปลี่ยนโหมดให้ไวที่สุด วันนี้เราเคยค้นหาพนัน เราฟังวิธีเลิกต่างๆเนี่ยใจเราก็อยู่กับพนัน ถ้าเราเปลี่ยนโหมดแล้ว เราหาสายอาชีพ หาอย่างอื่นทำเนี่ย มันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ยผ่อนคลาย ความรู้สึกที่มีความวิตกกังวลในขณะนั้นได้ แล้วก็พยายามให้รู้ว่าตัวเองชอบอะไร รักในสิ่งไหน แล้วก็ลงมือทำดู นั่นแหละครับ แล้วน้องออยเนี่ย ก็เคยขายเสื้อผ้ามือสองมาก่อน แล้วเคยช้อปปิ้งมาก่อน ก็ตัดสินใจลงมือปฏิบัติธรรมนะครับ โดยการเก็บเงินเดือนบางส่วน เก็บหอมรอมริบไว้พอได้โอกาสแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดตามโรงเกลือต่างๆ แล้วตอนนี้น้องออยนะครับ ก็มีรถขับเป็นของตนเองแล้วครับ แต่ผมก็ไม่ได้ถามว่าหมดงวดหรือยัง แล้วก็มีเงินในบัญชีนะครับ ตอนนั้นที่ผมถามคือครึ่งหนึ่งของเงินตัวเองที่เคยเสียไปในครั้งก่อนนะครับ ตอนนั้นน้องก็เสียไป 400,000 ตอนนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 200,000 แล้วตอนณปัจจุบันนี้อีกล่ะ เห็นไหม ผมเองยังเคยปลอมตัวไปหาเลยนะครับ ตอนที่น้องออยขายอ่ะ ว่าเสื้อผ้าอะไรไม่สวยเลยแกล้งพูดเล่น พอน้องออยหันมาตกใจนะครับ แล้วก็ดีใจ ตื้นตันใจก็น้ำตาไหลนะครับ เอากระดาษทิชชู่เช็ด ผมก็บอกว่าจะร้องไห้ทำไม น้องก็บอกว่ารู้สึกดีใจพี่ที่พี่มาหาหนู มันเป็นความภูมิใจ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ในตอนนั้นน่ะ ถ้าหนูแบบคิดคนเดียว หรือหาทางออกคนเดียวก็คงไม่มีวันนี้ ผมก็เลยบอกกับน้องออยว่า มันไม่ใช่สิ่งที่พี่แนะนำเราทั้งหมดหรอก ทุกอย่างมันก็เกิดจากการกระทำของเราด้วย เรามีความตั้งใจ เราเปลี่ยนโหมดได้ไว นั่นแหละ สิ่งที่เราได้รับก็คือการประสบความสำเร็จอย่างนี้แหละ เห็นไหมครับ ผมอยากให้ทุกคนนะมีชีวิตอย่างน้องออยนะครับ น้องออยเขาก็เป็นลูกผู้หญิงที่ เข้มแข็งและแข็งแกร่งมาก เขาก็มีปัญหา ทางครอบครัวนะครับพ่อกับแม่ก็มี ครอบครัวใหม่ น้องออยก็เป็นลูกติด ฝั่งแม่ คือกับพ่อคนเก่า ซึ่งตอนนี้แม่เขาก็มีแฟนใหม่นะครับนั่นแหละเวลากลับบ้านไปก็อาจจะมีปัญหากันบ้าง น้องก็เล่าให้ผมฟังหมดนะครับนั่นแหละผมก็เลย บอกกับน้องว่าไม่เป็นไร ยังมีคนที่เขาลำบากกว่าเราอย่างนี้มากกว่านี้อีก ผมก็จะพูดอย่างนี้เสมอ โดยที่ไม่ให้เราเนี่ยขังตัวเองไว้ กำหนดพื้นที่ให้กับตนเองเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของเราดูแคบลง นั่นแหละครับทุกคนก็เหมือนกัน ถ้าเรา เลิกเล่นพนันแล้วยังเครียดมีหนี้สินเนี่ยมันเหมือนการสร้างกรอบให้กับตนเองแล้วให้ตัวเองไปอยู่ในนั้น กำหนดพื้นที่ ถ้าเราไม่รีบเปลี่ยนโหมดไม่รีบหาอาชีพเสริมทำ ไม่รีบ หา วิธีคิดใหม่ๆเราก็จะอยู่ในกรอบนั้นแหละเหมือนเดิมไม่ไปไหน ทุกอย่างมันมีทางออกหมดมันมีที่ไปหมด อยู่ที่ว่าเราจะเลือกไปทางไหน สิ่งนั้นไม่ดี เราก็แก้ไข พัฒนาทุกอย่างจนกว่ามันจะดีขึ้น แล้วทุกวันนี้ ถ้าเรายังเล่นพนันอยู่อ่ะมันได้เงินก็จริงแต่ถามหน่อย ชีวิตของเราเนี่ย ในภายภาคหน้าเนี่ย จะเป็นอย่างไร เราจะเล่นไปอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ไอ้เรื่องหมดนะคุณหมดแน่นอน จะหมดเยอะหรือน้อยผมไม่รู้ แต่มันก็ น่าจะทำให้พวกเราทุกคนคิดได้นะว่า ถ้าวันหนึ่งเราออกจากงานแล้วกลับไปอยู่บ้าน เราทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลย ตื่นขึ้นมาจับโทรศัพท์โอนเงินไปเล่นพนัน โอนเงินไปเล่นพนันเนี่ย สวนทางกับคนอื่นที่เขาไปไร่ไปนาเนี่ยไปทำมาหากินเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เงินหรอกแต่เขาก็ได้กิจกรรมได้พฤติกรรมของเขา แล้วถ้ามันซวยซ้ำซวยซ้อนปรากฏว่าเราหมด เงินในบัญชี แล้วไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไร หลายคนนะครับที่โดนจ้างออกจากโรงงานมาได้เงินเป็น 2-3 ล้านเนี่ย เล่นพนันไม่ถึงเดือนนะครับ หมด กว่าจะได้บรรจุงานกว่าจะได้เงินสะสมของโรงงาน ต้องใช้เวลาหลายปีอยู่ในกับบริษัทพอมาเล่นพนันไม่ถึงเดือนหนึ่งหมดไป 2-3 ล้าน คุณดูสิครับว่าแต่ละวันโอนเล่นวันละเท่าไหร่ นั่นแหละครับ ผมอยากให้ทุกคนนะ เปลี่ยนโหมด ให้ไว ไม่ใช่โหมดในสายอาชีพแค่อย่างเดียวโหมดในความคิดเราต้องเปลี่ยนไป หาอย่างอื่นทำ หากิจกรรมทำ ไม่ต้องเศร้าหมอง ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดหมดแล้วก็ขอให้มันหมดไป ยังมีคนที่ลำบากกว่าเรา ผู้ป่วยติดเตียงคนพิการ หรือ ใครก็แล้วแต่ เขา ยังสู้ เพื่อปากท้องของตัวเองเพื่อ ชีวิตของตัวเองแล้วเรา มีครบ32มีหน้าที่การงานจะต้องไปเครียดทำไม ดู คนที่ผมพูดมานะครับเขายังมีความหวังเราก็ต้องมีความหวังเหมือนกัน ลงมือปฏิบัติให้เต็มที่ สู้เพื่อคนที่เรารัก หลักๆก็คือเพื่อตัวเองด้วย เขาเป็น AI เราเป็นคน คนมันต้องมีความเจ็บปวด แต่ AI ไม่มีความเจ็บปวด มีแต่การ พัฒนาระบบกู้ระบบแล้วเรา ถ้าเจ็บมาใครจะกู้ระบบให้ ใครจะดูแลหัวใจให้ วันนี้ทุกคนมีผมมาช่วยดูแลให้แล้วนะครับ ผิดหวังอะไรมาก็มาบอกกล่าวกันได้ มาแสดงความคิดเห็นได้ไม่เป็นไร เราเคย จนแต้มแต่วันนี้เราไม่จนตรอก เราไม่ อยู่ในทางตันนะครับ แต่เรา จะทำชีวิตของเราให้ตันเองจำเอาไว้ อย่าไปกำหนดกฎเกณฑ์อะไรให้กับตัวของเราอย่าไป ดูถูกตัวของเรา เพราะทุกอย่างมีทางออกเสมอ แต่มันต้องใช้เวลาเท่านั้นเอง สุดท้ายนี้ผมก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับใกล้จะกลับบ้านแล้วสู้เพื่อคนที่เรารัก สู้เพื่อตัวเราอีกสักครั้งหนึ่ง เลิกให้ได้ สู้ให้ถึงที่สุด เราเกิดมาบนโลกใบนี้ไม่ได้มีชีวิตที่ราบรื่น ไม่ได้มีชีวิตที่สวยงาม แต่ละคนต้องปากกัดตีนถีบมาทำงานในแต่ละคน เอาง่ายๆ มาโสตายดาบหน้ากันนี่แหละ เคยพลาดมาแล้ว เคยผิดหวังมาแล้ว เคยทำอะไรไม่ดีก็ปล่อยไปนะครับ วันนี้ก็ได้เวลาใหม่ จงรักษามาตรฐานดุจเกลือที่รักษาความเค็มนะครับ เอาให้ชัวร์ไปเลย เอาให้มันสุดๆไปเลยนะครับ ผมเป็นกำลังใจให้ เลิกไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ ไลน์เข้ามา ให้กำลังใจกัน ผมเชื่อว่าคุณทำได้อย่างแน่นอน แล้วถ้าทำไปเรื่อย ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน คุณเชื่อผม ขอให้ทุกคนตั้งใจลงมือปฏิบัติให้เต็มที่นะครับผม โอเค นั้นผมต้องขอจบคลิป EP ที่ 23 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สู้นะครับ เอาให้ถึงที่สุด เพื่อตัวเราอีกสักครั้งหนึ่ง โอเคนะครับผม สวัสดีครับ